เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะ42นะคะพี่สมโพธได้ค่ะ
Yeah, การ์ดใบเล็กในมือของฉัน
แต่ นี่นะ42
ความฝันวัยเด็ก
แต่ว่าหนูอาจจะเปิดช้านิดนึงนะ
Dragon Ball Saint Seiya และอื่นๆทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย
นี่นะคะ
การที่รักในโลกของเรา
ถ้าใครที่เคยเปิดกับหนูเขาจะรู้ว่าหนูคือเจ้ามือ
เรื่องราวและ
ของการเปิดช้ามาก
มาสไรเดอร์วันพีซร่วมกันเติมเต็มความฝันของเด็ก
อันแรกนะคะ
หนวดในใจ เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต
N นะคะ
มีทั้งยูยูฮาคุโชที่รอคอย ทุ
ซองที่สอง
กภาพลายเส้นมีความหมา
ใช่ไหมอ่ะ
ย ความรักที่ม
เฮ้ยี
ต่อกันไม่เคยจา
ไม่รู้เอ้ยไม่รู้เก็บไว้ก่อน
ง การที่รักในโลกของ
เก็บไว้ก่อน <laughs> ยังไม่มั่นใจนะแต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนแต่คิดว่าน่าจะมาแล้ว
เราและพลัง เซนเซยา
เอ๋ ซองที่สามนะคะ
พีซร่วมกันเติมเต็มความฝันของเด็กหนวดใน
N นะ
ใจ
ซองที่สี่สวัสดีพี่เคนจังนะคะ
แม้ เวลาจะผ่านไป
สนใจเปิดไหม
การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า เป็นส่วนหนึ่ง
แสดงว่าเมื่อกี้แหละมาแล้ว
เป็นความสุข
เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ที่ไม่เคยหายไป
เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน
กาที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกันเติมเต็มความฝัน
มาค่ะเรามาลุ้นกับตัวนี้กัน
ของเด็กหนวดในใจ
เริ่มพิวแล้วเคนจัง มันก็ต้องแบบสักนิดนึง
กาที่รักในมือ
เรามาลุ้นกันแล้วนะ
คือความฝันและ
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ความรักที่ไม่เลือนหาย
อุ้ย
ในทุกวันที่ได้มองคือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รัก
ลายดาว ดาวคือ อันนี้คือ N หรือ R R หรือ
มือของฉัน
R นะ
กาที่รักในมือของฉัน
อุ้
คือความฝัน
ยขอให้ได้สักทีเถอะ
และ ความรักที่ไม่แย่ ได้ไป
เมื่อคืนทำไมไม่กิน
เล็กในมือของฉัน
กั้นอยู่
สถานความฝัน
กั้นอยู่พี่ไปหนูกั้นอยู่
วัยเด็กที่สดใส
หนูตกใจเสียงพี่ปอด้วย
Dragon Ball Saint Seiya และ
อันนี้เป็นของพี่สมโพธนะคะเอ๊ะอันนี้หนูไม่แน่
ทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย
SR เหรอ SR เหรอ
กาที่รัก
จริงอ่ะ
ในโลกของ
หนูไม่เกลือแล้วใช่ไหม
เต็มไปด้วย
หนูไม่เกลือแล้วใช่ไหม
และพลัง
หนูไม่ทำให้พี่สมพ่อผิดหวังแล้วนะ
ไร วันพีซร่วมกัน
ดีใจด้วยนะคะ
เป็นความฝัน
เฮ
ของเด็ก
้ ยจริงเหรอ
หนวดในใจ
อุ้ยดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยดีใจด้วย
เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต
อุ้ย โอ้ อ๋อเข้าใจความรู้สึกละว่าทำไมเมื่อคืน
มีทางยูฮาคุโชที่รอคอย
พอพี่ปอเปิดได้แล้วมันจะรู้สึกอย่างนี้นี่เอง
ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย
โอ้ ดูที่ลูกศร
ความรักที่ม
อ่ะฮะอันนี้ใช่ไหม
ีต่อการไม่เคยจาง
ถ้าเป็นลูกศรสีทองคือมันเป็น SR ใช่ไหม
การที่รักในโลกของเรา
หรอ เฮ้ยสุดยอด
ไปด้วยเรื่องราวและพลัง
สวัสดีค่ะพี่ซาลาเปา โอ้ยพี่ๆทุกคนช่วยหนูมากเลยว่ามันคืออะไร
เซนเซยา วันพีซร่วมกัน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เติมเต็มความฝันของเด็ก
นี่นะกากบาทว่าทองอยู่อันนี้นะฮะ
หนวดใน ใจ
ไว้นี่เนาะ
แม้เวลาจะผ่านไป
อุ้ย
การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า
ดีใจด้วยนะฮะ
เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป
ถ้า HR มาอีกใบก็
การที่รักใน
ไม่ติดนะ เลขเบิ้ลจะได้ขิง
โลกของเรา
พี่แก้วได้
เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง
เอ็นนะ
Dragon Ball One Piece ร่วมกันเติมเต็มความฝัน
มา ของพี่สมโพธ
ของเด็กหนวดในใจ
เป็น เรียบร้อย
การที่รักใน
ลายเรียบ เป็นเซียนะครับ
มือของฉัน คือความฝัน
SRS
และความรักที่ไม่เลือน
ขิงใคร <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วคนได้เลขเบิ้ล2ใบจะขิงแล้ว
ในทุกวันที่ได้มองคือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน
นี่นะ ท็อปโหลดจะหมดแล้ว
กาที่รักในมือของฉัน
เอาหน่อย
คือความฝัน
ที่จะเขียนไม่ใช่อะไรผมเอา
และความรักที่
battle วันนี้มีแพ็ค battle ให้
เล็กในมือของฉัน
มาสองแรกนะครับ
สานความฝัน วัยเด็กที่สดใส Dragon Ball Saint Seiya และอื่นๆทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย
เกือบละเกือบละ เพื่อ NS NS นะแพ็คนี้ เล็ก
กาที่รักใน
ชึบ
โลกของเรา
อยู่ไหมครับพี่สมโพธ
เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง
สวัสดีพี่นรินทร์นะครับผม
Mask Rider One Piece ร่วมกัน
เฮ้ย ของใครเนี่ยพี่สมโพธใช่ไหม
เติมเต็มความฝัน
เป็น
ของเด็ก
โอ้ SR นะ
หนวดในใจ
SR นะครับผม
เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต
มาเอาแบบ
มีทาง ยู
ตาสว่าง
โชที่รอคอย ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย
เอา เป็น
ความรักที่มีต่อกันไม่เคยจาง
เบอร์ 10นะครับผม ละเร่งละ
การที่รักในโลก ของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง
นะครับผม สอง
saintseiya วันพีซร่วมกัน
พูดไม่ทันขาดคำ
เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ แม้เวลาจะผ่านไป การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า
เรียบร้อย ลายเรียบ เป็นเซย่านะครับ
เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน
SRS ขิงใคร
เป็นความสุข
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วคนได้เลขเบิ้ลสองใบจะขิงแล้ว
ที่ไม่เคยหายไป แก่ที่รัก
<laughs> นี่นะ
ในโลกของ
ของใครเนี่ย พี่สมโพธใช่ไหม
เรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง
เป็น โอ้ SR นะ SR นะครับผม
ดรากันบอลวันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ